ไม่พร้อมมีลูก เจ็ด นักแสดงหญิงแม้จะแต่งงานกันไปนาน ความรักหวานแหววลงตัว มีความพร้อมทุกอย่างในการสร้างครอบครัว แต่ไม่อยากมีลูก เหตุผลของแต่ละคนเพราะอะไรกันบ้าง นุ่นวรนุช ถือได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่มักจะถูกถามตลอดเวลาเวลาเจอหน้าเมื่อไหร่จะมีลูกสักที เพราะเธอนั้นแต่งงานใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากับหนุ่มต๊อดปิติมานาน สิบสอง ปีแล้ว แต่ยังไม่มีลูกสักทีจนใครๆต่างก็รอลุ้น ว่าถ้ามีลูกของบ้านนี้ต้องออกมาหน้าตาดีกันแน่ๆ แต่ล่าสุดสาวนุ่นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แล้ว หลังจากไปออกรายการที่พิธีกรได้ถามว่าอยากมีลูกหรือไม่ เธอเองก็ตอบว่าไม่อยากมี ช่วงหนึ่งคิดว่ามีก็ได้ มีพี่น้องหลายคนแต่ทุกคนมันไม่ได้สงบสุขทั้งหมด มันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาก็รู้สึกปวดหัว การไม่ได้มีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข บางทีคนชอบบอกว่าทำไมไม่มี ขอให้เรามี ก็ขอบคุณที่คิดแทน ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่จริงๆทุกวันนี้เราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดี ตัวสามีเองก็เข้าใจ แม้จะแต่งงานเข้าบ้านตระกูลสิงห์แล้ว แต่ก็ยังต้องทำงาน ต้องมีเงินเก็บ มีครอบครัวที่ต้องดูแล เอมี่ กลิ่นประทุม แต่งงานกับหนุ่มซีมานานหลายปีแล้วใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แต่ไม่มีทายาทเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัว เป็นอีกคู่ที่หลายคนเชียร์กันหนักมากว่าอยากให้มีลูก แต่หลังจากได้ถามสาวเอมี่เธอก็บอกว่าน่าจะไม่มีเนื่องด้วยสุขภาพด้วยอายุ คุยกันไว้แล้วว่าอยู่ด้วยกันสองคนก็ดี จริงๆเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าจะไม่มี เหตุผลก็หลายๆอย่างรวมกัน อาจจะด้วยโรคในปัจจุบันนี้ เชื้อโรคหลายๆอย่างที่ค่อนข้างทำให้เราน้อย แต่ตอนนี้ก็แฮปปี้ต่างคนต่างได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก อยู่บ้านกันสองคนไม่เหงา มีหลานและเพื่อนๆ การมีลูกไม่ได้คิดว่าจะต้องมีเพื่อนมาดูแลเรา เดี๋ยวอายุมากขึ้นก็อยู่กันเอง โยเกิร์ตณัฐชา แต่งงานอยู่ด้วยกันมาจะสิบปีแล้ว แต่คู่นี้ออกมาประกาศชัดเจนตั้งแต่แรก ว่าจะไม่มีลูกเด็ดขาดของสาวโยเกิร์ตและพี่เคปิยวัฒน์ หลังแต่งงานกันช่วงแรกก็มักถูกถามเรื่องการมีทายาท แต่คู่นี้ก็เคยออกมาบอกแล้วว่าไม่คิดจะมีเด็ดขาด ยังไม่มีความคิดตรงนั้น หนักแน่นว่าไม่อยากมีลูก แม้จะมีคนเชียร์หลายคนอยากทำงานเก็บเงินไปเที่ยวรอบโลก กินร้านไหนก็ได้แล้วก็กลับมาทำงาน พร้อมใช้ชีวิตสนุกกันอยู่สองคน ไม่ว่าจะสัมภาษณ์กี่ครั้งหรือผ่านไปกี่ปีก็ยังคงคำตอบเดิมว่ายังไม่อยากมี ยิ่งกับช่วงนี้ที่สถานการณ์อะไรแบบนี้ยิ่งรู้สึกคิดถูกแล้วว่ายังไม่อยากมี ทั้งโรคทั้งสถานการณ์ต่างๆ ความคิดที่จะมีลูกจึงไม่มีในหัวกันเลย ป๊อกปิยธิดา ความรักที่มีให้กันกว่า ยี่สิบ ปี แต่อยู่กันเพียงสองคนไม่ต้องมีทายาท สำหรับป๊อกปิยธิดาและตั๊กนภัสกร ซึ่งเรื่องการมีลูกนั้นจะถูกถามอยู่เสมอ เพราะด้วยความรักที่มีให้กันมานานรวมถึงอายุที่มากขึ้น แต่ทั้งสองก็คุยกันเรื่องนี้มาแล้วว่าไม่ซีเรียส ตอนก่อนแต่งงานถ้ามีแล้วทำงานไม่มีเวลาดู รู้สึกว่าจะไม่ได้มีความรับผิดชอบเขาได้เต็มที่ พอแต่งงานแล้วรู้สึกว่าไม่มีลูกก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราอาจจะดูแลเขาได้ไม่เต็มที่ จนมาถึงปัจจุบันมีพี่สาวที่เขามีลูก เราให้สิ่งนั้นกับลูกหลานที่เราให้ได้ ชีวิตตอนนี้อยู่ยากการแข่งขันมันสูง ทุกวันนี้ทำงาน ถ้าบังคับให้ลูกต้องมาดูแลเรา มันก็ไม่แฟร์ อยากให้เขามีชีวิตของเขาก่อน ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่ ไม่ใช่โตมาแล้วต้องเลี้ยงเรา มันกดดันตั้งแต่แรก ควรเกิดจากความคิดของเขาเอง ไม่ใช่ความคิดจากที่เราไปบอกว่าเราต้องทำ ต้องเลี้ยงเรา เบเบ้ทันชนก เคยเจอกระแสข่าวลือที่โซเชียลต่างบอกว่าสาวเบเบ้สาวร่างเล็กที่ขยันออกกำลังกายเป็นเทรนเนอร์ให้ใครหลายๆคน แต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจบูมสุธีมานานหลายปีแล้ว แต่ยังไม่มีลูกสักที เป็นเพราะเบเบ้นั้นอยากออกกำลังกายมากกว่า แต่ครั้งนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด เป็นคนออกกำลังกายหนัก แต่ก็มีเล็งฝากไข่ มีปรึกษาคุณหมอบ้างแล้ว ไม่ได้เร่งอยากมีเพราะที่บ้านมีหลานแล้ว แต่ยังไม่มีสักทีการมีลูกไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย แต่เป็นเพราะไม่พร้อมกันทั้งคู่ ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ยังรักสนุกกันอยู่ ติดทำงาน ติดการใช้ชีวิตสนุก เรื่องการออกกำลังกายไม่เกี่ยว ไม่ใช่เพราะเราออกกำลังกายอยู่แล้วจะท้องไม่ได้ มีเตรียมไปฝากไข่บ้างแล้ว แต่แค่ที่ผ่านมายังอยากเล่นกันก่อน นุ่นลมิดา คู่รักที่สวีทหวานมาตลอดลงโซเชียลให้ได้เห็น จนมักเจอคอมเมนต์จากโซเชียลเข้าไปถาม ว่างานนี้ก๊อตน้อยนุ่นน้อยจะต้องมาแล้ว โดยโดนถามตลอดก็รู้สึกกดดัน เลยคิดว่ามันง่ายมากหรอกับการที่มีลูก เหมือนกับการกดดันเล็กๆ แต่ไม่กระทบต่อสุขภาพจิตเราขนาดนั้น ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่มี อยากมีเหมือนกัน แต่ถ้ามีก็มีได้ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นอะไร เรามีชีวิตที่แฮปปี้ มีกิจกรรมหลายอย่างที่ทำได้ ถ้าไม่มีจริงๆ ก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิต แต่ถ้าไม่มีจริงๆ ก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิตใหม่ นุ่นศิรพันธ์ คู่รักในวงการบันเทิงที่ไม่ว่าจะยังไงก็ยืนยันชัดเจนเช่นเดียวกัน และยังคงคำตอบเดิมอยู่ อยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วสำหรับนุ่นศิรพันธ์และท็อปพิพัฒน์ คู่รักสายธรรมชาติที่หลายคนมักจะเชียร์ให้มีลูกกันได้แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่อยากมี โดยโปรเจกต์ที่อยากลงพื้นที่ทำงานกับชุมชนมากขึ้น จนเคยมีแผนจะทำหมันเพราะว่าไม่อยากมี แต่คุณหมอแนะนำว่าไม่ต้อง ยังไม่มีแผนจะเปลี่ยนใจ ไม่รู้อนาคตจะมีไหม แต่ตอนนี้ยังทำงานก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม